สวัสดีครับคุณผู้ชม วันเสาร์นี้นะครับสโมสรเมืองทองของเราจะบุกเยือนการท่าเรือณแพทสเตเดียมแข่งขันกันช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แฟนคลับกิเลนผยองสามารถตามติดการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play นั่นเองล่ะครับแหม่หลายคนบอกว่าอ้าวไม่มีฟรีทีวีเหรอ ก็เป็นธรรมดาครับของคู่ใหญ่แบบนี้เจ้าของลิขสิทธิ์ก็จำเป็นจะต้องโยกไปอยู่ในแอปพลิเคชัน main หลักของทาง เอ ไอ เอส นั่นเองนะครับ แต่เชื่อว่าแฟนคลับกิเลนผยองหลายต่อหลายคนน่าจะได้ชมการถ่ายทอดสดวันเสาร์นี้อย่างแน่นอนละครับ เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เกมเยือนในนัดนี้ถึงแม้ว่าทางการท่าเรือเองจะเปิดให้กับแฟนคลับเข้าชมเกมในสนามประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความจุของแพทสเตเดียมนะครับ แต่ว่าทางสโมสรเมืองทองของเราก็ยังคงยึดกฎกติกาเดิมครับ บ้านใครบ้านมันนะฮะ เกมที่เล่นที่แพทสเตเดียมก็จะไม่มีแฟนคลับเมืองทองของเราเดินทางไปที่สนามเลยนะครับ เช่นเดียวกันเกมเหย้ากองเชียร์การท่าเรือก็จะไม่ได้มาที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ชมการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play นะครับผม <laughs> ส่วนใครที่อยากจะดูเกมไทยลีกที่บ้านของเราที่ธันเดอร์โดมนะฮะ ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี้สโมสรอื่นๆที่อยู่ในเขตปริมณฑลนะฮะ มีแฟนคลับเขาได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมืองทองก็ไม่มีปัญหาครับ เกมวันอังคารที่เราจะพบกับหนองบัวพิชนะฮะ ก็สามารถที่จะมาให้กำลังใจกันได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุที่ธันเดอร์โดมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากจะได้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของสโมสรเมืองทองแบบเท่ๆนะฮะ คุณภาพดีๆจากทางชูสนะครับ อย่าลืมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ ศุกร์ที่หนึ่งตุลาคม เสาร์ที่สอง อาทิตย์ที่สามเนี่ยฮะ คุณมาต่อสมาชิกตัวปีก็มีโปรโมชั่นให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ มีโปรโมชั่นที่ cover ในส่วนของชุดแข่งไปด้วยนะฮะ ก็ต่อสมาชิกแล้วก็ได้ชุดแข่งขันไปใส่เท่ใส่หล่อก่อนใครไว้อวดลง ไอ จี ให้กับเพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อผ้าคุณภาพเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะ very good เลยล่ะครับ <laughs> ดีไม่ดีนะฮะ ขนาดนักบอลเองเวลาแข่งขันแต่ละนัดเนี่ยห้ามแลกนะครับ ทางสโมสรบอกว่าอย่าเพิ่งแลกนะฮะ ช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางแบรนด์ชูดเองก็เร่งผลิตอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ชูดเองก็ทำให้กับแบรนด์ชุดกีฬาหลายต่อหลายสโมสรเลย อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือทำให้ราชบุรีด้วย ตราด เอฟ ซี ด้วย เกษตรศาสตร์ด้วยนะฮะ นอกจากชุดแข่งแล้วยังจะมีชุดซ้อมชุดลำลองต่างๆด้วยชูดเองก็เร่งผลิตเพื่อให้ทันกับหลายต่อหลายสโมสรที่เลือกใช้แบรนด์ชูดนั่นเองล่ะครับ หลังจากนัดที่แล้วนะครับ สโมสรเมืองทองของเราคว้าชัยชนะได้ในเกมที่พบกับราชบุรีบรรยากาศในทีมก็ดีขึ้นนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ สอง นัด นักเตะก็น่าจะกดดันพอสมควร เพราะว่าผลงานไม่ได้เป็นไปอย่างที่ต้องการนะฮะ กับการเสมอ พี ที ประจวบ แล้วก็เสมอชลบุรี เอฟ ซี แบบไล่ตามตีเสมอนะฮะ แน่นอนว่าโจทย์หนึ่งของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้คือการพัฒนาผู้เล่นกลุ่มนี้ให้เติบโตไปพร้อมๆกัน แล้วก็ก้าวมาเป็นกำลังหลักให้ได้ แต่ละนัดแต่ละเกมมันก็เป็นการยากในการปรับปรุงแต่งเพื่อให้ทีมออกมาเป็น shape ที่ดีนะฮะ เดี๋ยวทุกอย่างมันลงตัวเมืองทองของเราก็น่าจะกลับมาเป็นทีมที่เล่นได้สนุกกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นซาดอร์มีซาเยฟนะครับ ผ่านเกมเล่นหลายๆเกมเนี่ยเดี๋ยวความฟิตเขาก็จะมาจังหวะเกมของเขาก็จะมาเองนะครับแฟนคลับกิเลนผยองไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของซาดอร์มีซาเยฟปกติก็ซ้อมดีอยู่แล้วนะครับเหลือแค่จังหวะของกงของเกมนิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวกลับมาแน่ๆซาดอร์มีซาเยฟรวมไปถึงพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะฮะหลายต่อหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหพี่ก๊อฟ มีจังหวะน้อยนะครับแต่ถ้ามองในแง่หนึ่งการที่มีพี่ก๊อฟเป็นหน้าเป้านะฮะมันดึงกองหลังของทีมอื่นไปได้คนอื่นก็จะมีพื้นที่ในการจบสกอร์นั่นเองนะครับประโยชน์ของพี่ก๊อฟอาจจะไม่ได้มีแค่ในส่วนของการจบสกอร์เพียงอย่างเดียวแต่จับพลัดจับผลูก็อาจจะยิงได้นะครับถ้ายิงได้สตาร์ทหนึ่งสตาร์ทสองสตาร์ทสามเมื่อไหร่นะฮะ เอ เค สิบเอ็ด มาแน่ฮะ <laughs> เรายังคงฝึกซ้อมกันอยู่ที่ Thunderdome Stadium นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะบุกเยือนการท่าเรือในวันเสาร์ที่สองตุลาคมที่ถึงนี้นั่นเองนะครับ อืมก่อนจะจากลากันไปก็เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชุดคอลเลกชันใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยอยากได้เป็นเจ้าของจับจองได้วันพรุ่งนี้นะครับมาต่อสมาชิกตัวปีคุณได้ใส่เสื้อเท่ๆโชว์ใครเพื่อนก่อนเลยนะครับ <laughs>